อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะกจิ๋วก็ตื่นแล้วนะคะ เมื่อคืนโหนอนหลับสบายมากเลยนะคะ
สบายสิคะก็เตียงกว้างใหญ่7
ทำไมฮะ
ฟุตอะขึ้นทางนี้ กว้างใหญ่7 ฟุตนอนคนเดียวค่ะ เต็มเตียงเลย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นแหม
พ่อแม่จะมาต้องแบบดันดันไปหน่อยอะไรอย่างงี้อ่ะฮะ
จะไปกินข้าวเช้ากันค่ะตามธรรมเนียมนะคะ เดี๋ยวสไลเดอร์ได้เจอกันนะคะ รอแป๊บหนึ่ง
นี่ต้นอะไรอ่ะเนี่ย น่ารักดีอ่ะ
เฮ้ยน่ารักมันเตี้ยๆแล้วก็
มะขามเทศอะไรทุกอย่าง
เออแบบเนี้ยเอาไปปลูกหน้าบ้านเราได้ไหม
ไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบ อะไรไม่
เสียใจด้วย
กลิ่นมันแบบมีแต่กลิ่นความต้นไม้อะค่ะมันไม่มีกลิ่นความ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีกลิ่นความแบบ
เขาเรียกว่ากลิ่นดินกลิ่นหญ้าลูกมันจะหอมหอม
กลิ่นดินกลิ่นหญ้ากลิ่นความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ต้นเนี้ยป้าเลี้ยงแต่เมื่อวานนะคุณแม่ มันแปลกมากไม่เคยเห็นมันคล้ายๆกับกวักมรกตแต่มันไม่ใช่นะ
ต้นไหน เออเหมือนกวักกำลังจะบอกว่ากวักมรกตไม่ใช่
ไม่ใช่เห็นไหม
อ้าวมันแล้วทำไม
เก๋มากเลย
แม่ไม่ชอบอ่ะ
ใบมันจะแหลมๆหน่อย
ไม่ชอบต้นเมื่อกี้ที่ป้าไม่ชอบอ่ะ
อ้าวชอบไม่ตรงกันแบ่งครึ่งครึ่ง
ก็ป้ากับแม่ชอบของไม่ตรงกันเลยเวลาของแต่งบ้านอะไรเงี้ย
เออแล้วป้าชนะตลอดเลยอะ
แล้วแต่งงานกันมาได้ยังไงคะเนี่ย
เออนั่นน่ะ
ไม่ชอบเลย
กินอาหารไม่เคยชอบเหมือนกันเลยเวลาไปร้านอาหารนี่สั่งแยกกันเลยคนละชุด
ใช่ป้าก็กินเนื้อ นั่นสิคะทำไมล่ะคะ
ไม่แล้วแบบว่าเลือกร้านอาหารด้วยร้านประเภทที่แม่ชอบป้าเขาไม่ชอบเลย
นั่นสิคะทำไมล่ะคะทำไมถึงชอบไม่ตรงกันขนาดนี้
ทุกอย่างชอบไม่ตรงกันนั่นแหละ
มีกระต่ายแล้วก็มีไก่ แล้วก็มีแพะมีแกะมีนกเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไปไปกัน นี่ดีมากเลยนะคะโดยเฉพาะน้องสัตว์เพราะว่าแบบว่าที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะเวลาจะให้อาหารเขาก็ต้องแบบว่าชุดละ20 40บางที80อย่างนี้นะคะแต่ว่าที่นี่คือตัวอะไรออกกิ่งไม้เขาให้ฟรีเลยนะคะแบบว่าทั้งนมแล้วก็ทั้งหญ้าแล้วก็ทั้งอาหารเม็ดนะคะสุดยอด
ตอนเช้านะคะเราก็จะไปกินอาหารที่ห้องนี้คือชาวพิซซ่าแอนด์บิสโทรเมื่อวานที่มากินข้าวเย็นนั่นแหละก็คือช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่โรงแรมแบบเพิ่งเปิดมาไม่นานหลังจากโควิดใช่ป่ะเขาก็จะแบบห้องอาหารจริงๆเขาที่เนี้ยเขามีเยอะหลายห้องแต่ว่าตอนนี้ยังเปิดทำการแค่ที่นี่ที่เดียวฉะนั้นทุกมื้อก็จะกินที่นี่ไปก่อนนะคะในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะไปตักอาหารแล้วก็มานั่งทานกันริมทะเลค่ะ
พิซซ่า ไปเลยค่ะ
นี่ทะเลหาดกะตะจ้ะ
อาหารเช้ามีพิซซ่าไหมฮะ
อาทิตย์นี่มันอาหารเช้านะคะหนักเกินไปพิซซ่าเอามาเรามาดูรายอาหารกันดีกว่านะคะเริ่มจากตรงนู้นดีกว่าค่ะเนื้อไก่
แกงไก่ค่ะผัดหมี่
มีข้าวสวยแล้วก็นู่นนี่น่าจะต่างอาหารไทยนะคะ
ผักผัก มะเขือเทศไส้กรอก นะคะแล้วก็สถานีไข่
อันนี้เป็น station ไข่นะคะ มีไข่ดาวไข่นู่นนี่นั่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆสำหรับ ข้าวต้มนะคะ อันนี้เป็นข้าวต้มไก่นะคะ โยเกิร์ตผลไม้ ก็จะมีเป็นพวกขนมปังแผ่นแยมแล้วก็มีพวกสลัดแล้วก็ผลไม้ค่ะ ก็มื้อเช้านี้ก็เบาๆนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนะคะ มื้อเย็นเมื่อวานนะคะ โอ้โหล้อไปซะเยอะแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ อิ่มจุกมาอันนี้เลยค่ะเด็กจิ๋วก็ตักเป็นไข่ดาว1ฟองกับข้าวต้มนะคะ แล้วเดี๋ยวไปตักอีกเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวไปตักอีก
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเบาตรงไหน
<laughs> แล้วก็ ก็แบบว่าไม่หนักมากนะคะ โอเคมากินกันเลย
ไข่ดาวเปล่าๆไม่เอาไส้กรอกอะไรเหรอ
น่ากิน ไม่เอาค่ะเด็กจิ๋วอยากกินไข่ดาวเปล่าๆกับแม็กกี้อร่อย วิ เมื่อกี้นะคะเด็กจิ๋วก็กินขนมปังไป1แผ่นพร้อมกับนมกับคอนเฟลกค่ะนี่
เบาๆ
เบาๆ
อร่อยมาก
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปสวนของโรงแรมกันค่ะ โรงแรมเขานะคะ ขึ้นชื่อว่าสวนเนี่ยสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าสวยแค่ไหน อันนี้นะคะก็คือสวนของเราค่ะของโรงแรมนะคะ ก็คือ
ของเรา
เย็นลมเย็นชื่นใจมากเลยนะคะ ที่แบบสูดไปทีนึงก็แบบ
ร่มรื่นต้นไม้เยอะต้นไม้ใหญ่มากคือตอนแรกอะต้นไม้ใหญ่แบบนี้เราก็ไม่ค่อยได้สนใจนะว่าเออก็ต้นไม้ใหญ่อะหลังจากที่พวกเราไปซื้อต้นไม้กันอะเราก็จะแบบเริ่มรู้โอ้โหต้นไม้ใหญ่นี่คือมันใหญ่แล้วมันแบบอายุนานมากอะไรเงี้ยกว่าจะเติบโตมาได้ขนาดนี้
ใช่ ใช่ มันสุดยอดมากนะคะ
คือมันแพงใช่ไหม
คือมันแพงใช่ไหมต้นไม้ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะถ้าไปซื้ออะ
อันนี้นะคะก็คือ Rainforest Garden นะคะ แปลว่า
แต่ว่าสวน Rainforest ค่ะ
โอเค
Rainforest มันเป็นป่าเขตร้อนใช่ไหม
ป่าดิบชื้น ป่าเขตร้อนเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีนี่ไงแบบว่าพันนู่นพันนี่ห้อยนู่นห้อยนี่
ใช่ไหมมันจะดูแบบว่า ดู Rainforest อะ
ดูลึกลับเหรอ
ไม่ได้ดูลึกลับมันก็จะเป็นต้นไม้ของเขตร้อนอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
จริงๆแล้วอันนี้นะคะเป็นรูป prop สำหรับประกอบการถ่ายรูปเฉยๆนั่นเองนะคะ
เราไม่ได้มาวาดรูปในสวนใช่ไหม
เขาไม่ได้มาวาดรูปในสวนหรอกค่ะ อันนี้เป็น prop เฉยๆค่ะ
แต่ถ้าใครอยากจะมาวาดก็ได้นะ ใครอยากจะมาวาดก็เอาอุปกรณ์อะไรมาเองแล้วก็มาวาดแต่อันนี้ก็เป็น
เอามาเอง
prop ให้เรา
ตอนนี้เขามีเปิดหมอกให้ด้วยค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็มาโผล่ที่เตียงสองชั้นแล้วก็มีเตียงอันนั้นอีกอันนึงนี่คืออะไรคะแคมูล
ห้องใหญ่มากเลยเนอะ
ใช่
ห้องนี้เป็นห้องที่เรียกว่าเป็น Deluxe Family ค่ะ ก็คือเป็นห้องที่มีเตียงแบบ bunk bed หรือเตียงสองชั้นแบบนี้
หนูกระโดดลงไปตรงนั้นได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวหักค่ะอย่าแล้วก็ขาจะหักโต๊ะเขาจะหักเตียงเขาจะหักด้วย คือเตียงเนี้ยก็ใหญ่เหมือนเตียงที่ห้องเราเลย ก็คือน่าจะนอนได้3คนถ้ามีลูกเล็ก
1 2 3 4 5 6 7 20 คนได้
เวอร์แล้วมา
อ้าวดูเดี๋ยว
20 คนต้องปูเสื่อนอนตรงนี้
กว้างมาก
ไม่ได้ กว้างมาก ห้องกว้างมากๆเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็มีที่เยอะ เตียงใหญ่ แล้วก็ bunk bed แล้วตัวเตียง
ใหญ่แบบ ใหญ่มาก
bunk bed ไม่ใช่เล็กนะก็กว้างอยู่เหมือนกัน
ใช่ตัวเตียงสองชั้นนี่มันใหญ่กว่าเตียงปกติ
ใหญ่ปกติมันจะผอมกว่านี้เนาะ
ใช่ ปกติมันจะผอมๆเล็กๆเฮ้ย
อืม
อันนี้ถ้ามีเด็กแบบตัวเล็กๆแบบนัชชานอนได้2คนเลยนะ
แต่ว่า
ใช่
สบายเลย คือว่าลงได้ไหมคะ นี่ก็ตัวใหญ่เกินจะ bunk bed แล้วนะ
เออ
หักไหม
<laughs> ตอนนี้นะคะแล้วก็โผล่มาอีกห้องนึงนะคะอันนี้เป็นห้อง type ไหนคะแคมูทำไมเหมือนของ ห้องเราเลยคะเนี่ย
ไม่ต้องโดดมาก็ได้นะ นี่เดินมาก็ได้เนี่ย แบบนี้สบาย ก็คือห้องนี้เรียกว่า Deluxe Garden Access ค่ะก็คือ
The Lux Garden Access ก็คือเราสามารถเดินทะลุสวนไปได้
ว่า มันจะคล้าย ใช่ ก็คล้ายห้องเราหมดทุกอย่างเลย แต่ว่าตรงนี้เขาจะมี daybed
ห้องเราออกมาเป็นเตียงเสริม
นะที่น้องพิมนั่งอยู่แล้วก็ ออกไปเนี่ย เปิดประตูไปข้างหลังป้าจะเป็นสวน แล้วก็ ถ้าห้องเราเนี่ยมันเป็นระเบียงก็เรียกว่า
สบาย
Deluxe Terrace ไง มัน จะแตกต่างกัน
The Lux Terrace เราไปดูห้องต่อไปกันต่อดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาโผล่ที่ห้องเดิมแต่ว่าเป็นระเบียงค่ะแทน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 
อย่างที่บอกนะคะว่าห้องนี้เขาเรียกว่าห้อง
Garden Access
Garden Access ก็คือพอออกประตูวืบมาตรงนี้จะสามารถ
ก็คือมันจะ ตรงระเบียง ใช่
เดินลงไปในสวนทางนี้ได้เลย
เป็นสวนได้เลยค่ะ
และตรงนี้ด้านข้างหน้าก็จะเป็นสระว่ายน้ำอันที่มีสไลเดอร์
ว่ายน้ำที่มีสไลเดอ ร์ ก็นั่งจิบน้ำชาชิลๆอยู่ที่ห้องนอนของตัวเองนะคะแต่ว่าเป็นแก้วน้ำชาที่ไม่มีน้ำชานะคะไม่เป็นไรเป็นน้ำชาทิพย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกห้องนอน เดี๋ยวค่ะ แคมูลคะนี่มันไม่ใช่ห้องนอนนี่คะนี่มันไม่ใช่เตียงนี่คะ
จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็น living room นะคะ ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นของห้อง
หืม
type 2 bedroom คือถ้าเกิดว่าใครนะคะ มาเป็นครอบครัวแบบใหญ่ๆ มากันคนเยอะ
โอ้
เราก็สามารถจองห้องแบบนี้นี่ค่ะ เห็นไหม พอเข้าห้องมาปึ๊บ
โห
เราก็จะเจอโต๊ะกินข้าวตรงนี้ แบบเป็น living room มีโซฟา มีระเบียง และมีห้องนอน 1 ห้องนอน2
ใหญ่มา ก ซึ่งในห้องนอนนั้นก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
ใช่แต่ละห้องนอนมีห้องน้ำในตัวอย่างละห้องเลย นี่อันนี้
นี่นอนได้อ่ะ แค่เฉพาะในห้องนอนนี้นะคะนอนได้1
ห้องนอนหนึ่ง ปิดประตูให้ดูก่อน
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
เขาให้นอน 2 2 บวก 2ค่ะ
19 20 21
ห้องนี้ก็เหมือนแบบเป็นอีกห้องหนึ่งเลยเพราะว่าพอเข้ามานี่เป็นห้องตู้เสื้อผ้าใช่ไหมมีโต๊ะเครื่องแป้งอันนึงด้วยนี่
เป็น walk-in closet
แล้วก็มีห้องน้ำห้องน้ำใหญ่มาก
เอาไปดูห้องน้ำไปดูห้องน้ำ
ห้อง shower อันเบลอเลยอ่ะ
เราเดินไปนะคะตรงข้ามก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่ง
เปิดมา
เทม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 
นี่ก็จะเป็นห้องแบบ2เตียง
ตุ่มตุ่ม
แล้วก็มีระเบียงอีกต่างหาก
มีระเบียงวิวสวยงามมีทีวี
ก็มีระเบียง วิวสวยแล้วก็นี่มีห้องน้ำเหมือนกันเห็นไหมมีห้องน้ำต่างหาก
นี่เขาบอกระเบียงเด็ดมากไปดูไปดูดิ
อันนี้นะคะระเบียงนี้ก็จะเห็นทะเลเห็นสวนเห็นสระว่ายน้ำเห็นสไลเดอร์คืออันนี้คือเห็นครบครันมาก
เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ที่ห้องเรานะคะ แค่บอยตายแล้วของหายหมดเลยของหายหมดเลยแจ้งความแจ้งความมีคนขโมย
ใจเย็นๆหยุดหยุด ใจเย็นๆไม่มีค่ะโรงแรมนี้ไม่มีขโมยเด็ดค่ะ
ทำไมคะ
คือว่าห้องเนี้ยมันเป็น type เดียวกับห้องเราเป๊ะก็คือเขาเรียกว่า Deluxe High Floor แปลว่าอยู่ชั้นสูงๆ Pool View ก็คือนี่มองไประเบียงก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำแต่ว่าในห้องก็จะเห็นว่าเหมือนห้องเราเป๊ะเลยก็คือเป็นเตียงซึ่งแบบใหญ่มาก7
เป็นห้องเรา
ฟุตถ้าเกิดมาพ่อแม่ลูกแล้วลูกตัวน้อยหน่อยไม่ใหญ่เท่านี้นะก็นอนได้ไม่ต้องเสริมเตียงถ้าเดินออกเดี๋ยวพาเดินออกระเบียงไปดูวิวสระว่ายน้ำนี่ค่ะ
ไป เดี๋ยวเราไประเบียงกันดีกว่าค่ะ
เอาจะต้องโดดไปดู
โดดทำไมอะ
ไม่รู้ว่าไปกันดีกว่า ตอนนี้นะคะ
จะโดดทำไม
มาตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงระเบียงแล้วค่ะที่สำคัญนะคะใหญ่และวิวสวยมากเห็นสไลเดอร์ชัดแจ๋วแหววเลยค่ะ หูสุดยอดเลยนะคะสไลเดอร์
เดี๋ยวไม่เสียงสูงแบบเนี้ย
อะไรคะ
ปรับคีย์ลงนิดนึง
เสียงสูงไป
สไลเดอร์นะคะเข้ามาโพสต์ฝั่งนี้มันสวยงามมากเลยเด็กจิ๋วว่าสไลเดอร์เขาพาดผิดฝั่งนะคะน่าจะเอาไอ้หัวสไลเดอร์มาพาดตรงนี้นะคะคิดดูตื่นนอนจากระเบียงเดินลงไป สไลด์ลงสระว่ายน้ำเลยสุดยอดค่ะถ้าทำแบบนี้
จะเยอะไปไหม
เฮ้ย
ได้จะดีมากนะคะ
ไอเดียดี
และไอ้ห้องนั้นก็จะเป็นห้องที่แบบว่า
แขกก็คือเดินเข้ามาสไลด์
<laughs> มีคนใช้ได้คนเดียวแขกคนนั้น
อืม
แล้วคนอื่นจะสไลเดอร์ต้องมาผ่านห้องนั้นเงี้ยเหรอ
อืม
จบแล้วนะคะกับการดูห้องไทยต่างๆในโรงแรมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อตามเด็กจิ๋วมาเลยค่ะ